แต่ในเมื่อเวลาระเบียบบอกให้กันเราควรจะให้เขาใช้เลย ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินสักบาท
พนักงานข้าราชการขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเสาไห้เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกซ้อม แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านระงับอัคคีภัย
ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิด โครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านระงับอัคคีภัยและการหนีไฟในอาคาร ที่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าการช่วยเหลือป้องกันรักษาชีวิต จึงนับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก ผมในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลเสาไห้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนช่วยเหลือการดำเนินงานของจัดโครงการ
ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีภารกิจบ้างนะครับในบางพื้นที่เนื่องจากช่วงนี้ เร่งของเรื่องของโครงการจิตอาสาภัยพิบัตินะครับ ซึ่งทางของเสา นะ จำได้ไหมจำได้นะครับนะผมก็จำหน้าได้อยู่ว่าใครอยู่บ้างนะครับผมก็จำได้อยู่ นะยังไม่นานยังจำได้อยู่นะครับ ก็นะครับมันเป็นระยะสั้นมันเป็นระยะสั้น องค์ประกอบมีกี่อย่างครับ นั่นไงไป5แล้วเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วจำไม่ได้หรอก องค์ประกอบมีด้วยกันทั้งหมด3นะครับ ประเภทของไฟล่ะ นั่นไงยังไงก็ต้องมี5สักอัน
ไฟไหม้ ไฟไหม้ห้องไฟไหม้ไฟไหม้
กดเลยเหรอคะ
กดเลยครับกดเลย กดไปกดจนหมดอะกดจนหมดอะ กดจนหมดให้ข้างล่างมันถ่ายรูปแล้วข้างล่างถ่าย
ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ หนึ่งสอง ปึ๊บ
ต้องให้สัญญาก่อนครับ1 2 3ยก
เฮ้ เฮ้ยจ้า
เรียกไอ้ อะไร
ดับไฟชนิดอะไรได้บ้าง นะครับ ครับหัวหน้า เขียนไว้กันนี้ผม อ้าวคราวนี้หลักการง่ายๆครับให้ดู
นะครับ เอาที่เหนือลมนะครับ ก็ฝาหม้อมันยังไม่ร้อนอันนี้ฝาหม้อมันร้อน
เขียนมือ วางอย่างนี้ครับอย่ากดนะ วางปล่อยเลย
เบาๆครับเบาๆ
ปล่อยเลย
ไม่ดับครับเนี่ย
กล้องฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวตั้นนะจะ
รีบมางี้ ได้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ยิด พอ ตาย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 